ต้องหา อะไรที่มันเป็น
กินได้เลย แอมจ๋า
จิ้มไปมั่วๆไหม จิ้มไปมั่วๆค่ะเป็นไงบ้างคะ
มันเหนื่อยค่ะทุกคน
เหนื่อยค่ะ
พี่สั่งปลาหมึกย่างตั้งเยอะนะ
ใช่นี่เห็นตอนพี่แต้มสั่งนี่แบบ
แอมสั่งอะไร
สั่งอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เอ็น
เออหลายอ่ะ
กับ
ไม่ได้ดูใช่ไหม
ฮะ
จิ้มอย่างเดียวใช่ไหม
ดู
เยอะมากประมาณห้าหกไม้อ่ะ
เท่าไหร่
ชีวิตขาดน้ำตาลเมื่อไหร่ที่หลีจ้าทุกคน อย่าบอกนะว่าจะเบิ้ลน่ะ ฮะ
เดี๋ยวเราไม่กินอย่างอื่นไง
ก็เหลียวเบิ่งคักเตี่ย
ค่อยไปร้านอื่นก็ได้นะ
อืม
ฮะ
อืม เดี๋ยวกิน
อ๋อก็เดินไปทางนู้นมันมีของกินเยอะอยู่
ใช่ไหม ชิมค่ะ
สวัสดีค่ะแม่น้อย แม่น้อยหรือเปล่า
แม่น้อยเลิกงานหรือยัง
แม่น้อยเลิกงานหรือยังจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อยนี่ มาไม่ทันร้านหัวเต้งเพลงมันปิดร้านก่อน
ลูกชิ้นอร่อยอยู่นะไอ้ลูกชิ้นอะไรอ่ะ
ลูกชิ้นเขาอร่อย
ไอ้ลูกมันมีลูกชิ้นอะไรก็ไม่รู้อร่อยดี
โอ้ยขออนุญาตใส่น้ำตาลอีกนะคะ มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ
แต่ลูกชิ้นแต่ลูกชิ้นอร่อย ลูกชิ้นอร่อยชิมลูกชิ้นยัง
บอก ยังไม่ได้กินเลย ลูกชิ้นอะไรมันมีสองอัน
ไม่รู้อ่ะลูกชิ้นอร่อยนะ
ลูกชิ้นนี่อย่างจ้า
ก๋วยเตี๋ยวหกสิบบาทโอเคราคาแบบน่ารักมาก น้ำมะนาวมีไหมครับ น้ำมะนาวมีไหม เอาน้ำมะนาวแก้วหนึ่ง น้ำมะนาวสดๆ อืม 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 สดชื่นแบบ สดชื่นขึ้นเยอะเลยอะ น้ำมะนาวช่วยชีวิตสุดๆ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่ไปเอาไมค์
ขอบคุณนะคะพี่พัท
ค่ะ
thank you
เอาไม่เห็น
ตาเปา พี่วัน
แบบฉ่ำๆจุกๆ
แก้ปวดหัว
อืม
อื
เป็นไงรสชาติ
หวานนำ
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 เปรี้ยวตาม
หวานนำเปรี้ยวตาม
คือที่สุดอ่ะ ทุกคนต้องมาลอง
แต่ แต่เปรี้ยวจะตามมาช้าหน่อย
ใช่ แต่เผ็ดนี่คือจี๊ดมาก ไส้เขานี่เออเหอะนี่ดูแป้งเขาก่อนดูแป้งเขาก่อน
ว้ายสองสามสี่ห้าตัวเองคนเดียวห้า
ไปถ่ายหน้าร้านสิเนี่ยเนี่ยกำลังเงียบๆเลยคนอ่ะ
อืม ถ่ายทำไมหน้าร้าน เฮ้ย
ดูไส้ดูไส้
อุ้ย
ดูไส้ก่อนทุกคนมันเป็นไส้ทะลักว้าย
นี่เนยนม
อืม หอมนะ
แล้วมันกรอบดีอ่ะ
อืม
แป้งมันกรอบเนาะ
อืมใส่แล้วเหนียวต้องกินร้อนๆงับก่อน
เอ๊ะเลย ปิดให้แน่
เอ้า
ไส้ทะลักไส้ทะลัก ทุกคนมันทะลักจริงๆมันทะลักมันทะลักอยู่
จริงแบบไส้ ไส้ฉ่ำเกิน
เนี่ยเนี่ยข้างนอกตรงนี้มันกรอบนะตรงดำๆเนี่ย ดูมันกรอบนะทุกคนดู มันแบบ
กรอบมาก
อะไรมันจะได้บันขนาดนี้ รถเมล์วิ่งบีบแต่ ทำไมกินแล้วต้องเงยหน้าขึ้นอย่างนี้รู้ไหม
ทำไมเหรอคะ
มันจะหยดลงไง ถ้าไม่กินอย่างนี้มันก็หยดเดมก็เงยหน้าขึ้นกินอย่างนี้เนี่ย
อืม หยดแล้ว
ใช่ก็ต้องเงยหน้าขึ้นอย่างนี้เทคนิค เทคนิคในการกินนะคะทุกคน เงยหน้าขึ้นก่อน แล้วก็ค่อยเลีย
ชีวิต ชีวิตมันลำบากนะคะ
นี่มันค่อยไม่หก
ถือว่า complete แล้วนะวันเนี้ย
หืม
วันนี้ก็ถือว่า complete แล้วนะเพราะว่า
สุดเลยได้กินขนมปัง
ได้กินปลาหมึก
สุดไหมล่ะ
ได้กินขนมปังก็
ปลาหมึกแต่ว่าปลาหมึกแบบถ้ามาตอนหนึ่งนะ
เงี้ยว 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 นี่